สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของโจ๊กเกษตรยนต์นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้โจ๊กเกษตรยนต์นะครับ จะมาแนะนำนะครับ การติดตั้งการย้ายจานดาวเทียมนะครับ ตอนนี้ช่วงจะเข้าสู่ฤดูกาลบอลโลกนะครับ ผมไปเอาจานดาวเทียมห้องเก็บของมานะครับ เพื่อที่จะย้ายตำแหน่งในการติดตั้ง แต่ผมก็ไม่ได้ไปวุ่นกับไอ้ชุดนี้มันนะ ชุดองศาตรงนี้แค่ถอดสายอย่างเดียว แล้วก็ถอดชุดจาน เพื่อจะติดตั้งย้ายตำแหน่งสถานที่ใหม่นะครับ สถานที่เดิมนั้นมันมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆ บดบังสัญญาณนะครับ ก็เลยมีความจำเป็นต้องย้ายสถานที่นะครับ ผมจะไปหาตำแหน่งติดตั้งใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่ามันจะมีสัญญาณกลับมาเหมือนเดิมหรือไม่นะครับ ก่อนที่ผมจะย้ายตำแหน่งนะครับ สัญญาณมันขาดๆหายๆนะครับ ดูไปประมาณสัก 1 ชั่วโมงก็จะขึ้นคำว่าไม่มีสัญญาณนะครับ จะเป็นอย่างนี้มาตลอดประมาณ 3-4 วันแล้วครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ ยกจานลงมาทั้งชุดเลยนะครับ แล้วก็มาถอดแยกชิ้นส่วนเสานี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปติดตั้งทีละอย่างครับ ติดเสานี่ก่อนนะครับ ให้มันได้ฉาก 90 องศาก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเจอตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่ามันจะมีสัญญาณไหม จะดูได้ตลอดหรือไม่นะครับ เราจะต้อนรับเทศกาลบอลโลกนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ และนี่ก็คือตำแหน่งใหม่นะครับ ที่ผมจะทำการติดตั้งจานดาวเทียมนะครับ ผมจะทำตามตัวอย่างจานตัวนี้เลยนะครับ ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ดูชาวบ้านเขานะครับ หันไปทางไหนก็หันตามชาวบ้านเลยนะครับ ผมจะเอาเสาขึ้นไปนะครับ ก็จะติดตั้งให้มันได้ 90 องศาแบบนี้นะครับ เอียงอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เอียงอย่างนี้ก็ไม่ได้ เอียงอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ ต้องตรง 90 องศานะครับ ผมจะทำการขึ้นไป mark ก่อนนะครับ จะติดตามตามชาวบ้านเลยนะครับ เขาหันไปทางทิศตะวันตก ผมก็ต้องหันไปทางทิศตะวันตกเหมือนเขานะครับ ลุย และนี่ก็คือตำแหน่งที่ผม mark เอาไว้นะครับ 90 องศา จะประมาณนี้นะ นี่จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เจาะรูยึดน็อตเลยนะครับ แล้วเรามาใส่หัวจานกัน ผมจะใส่น็อตเข้าไปหนึ่งตัวก่อนนะครับ จะใส่น็อตเข้าไปหนึ่งตัวก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้โยกซ้ายโยกขวาหาตำแหน่งได้นะครับ ใส่ไปหลวมๆหนึ่งตัวก่อนนะครับ แล้วก็มาวัดอีกทีนึงครับ ให้มันได้ 90 องศานะครับ ตอนนี้มันยังเอียงอยู่นะครับ เอียงไปเยอะเลยนะครับ ผมจะขยับมานะครับ แล้วก็ยิงตัวที่สองตรงข้ามกันนะครับ ขยับหน่อยนะครับ อันนี้มันเอียงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขยับนิดนึงนะครับ ขยับตำแหน่งครับ นี่ครับ บิดมาหน่อยครับ บิดซ้ายบิดขวานะครับ บิดซ้ายบิดขวาแล้วก็ยึดน็อตนะครับ เดี๋ยวผมขอขยับแป๊บนึงนะครับ แล้วก็วัดดูนะครับ ถ้าองศามันได้ก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็ยึดน็อตได้เลยนะครับ นี่ครับ พอเราจับได้ที่ 90 องศาเรียบร้อยแล้ว เราก็ยึดน็อตได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะประมาณนี้นะ นี่เราก็ล็อกน็อตได้เลย ล็อกน็อตให้ตึงนะครับ ทำมือเดียวนะครับ มันจะลำบากนิดนึง แล้วก็ล็อกน็อตให้ตึงนะครับ ขาดคาไหมนั่น เปลี่ยนน็อตก่อนนะครับ น็อตจะยาวนะเนี่ย แล้วก็ล็อกน็อตให้ตึงเลยนะครับ ถ้ามันได้ 90 องศา ผมจะใส่ตัวนี้อีกตัวนะครับ มันอยู่ที่สูงแล้วมันจะเสียวไงก็ไม่รู้นะ ยึดน็อตให้ครบสี่ตัว โอเค ทีนี้เราก็ได้สี่ตัวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาเช็คอีกทีหนึ่งว่ามันได้ 90 องศาหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ มีบิดไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับให้มันตรงนะ ยังไม่ได้นะ เอียงไปนิดนึง นี่ครับ ตอนนี้มันก็ตรงที่ 90 องศาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเมื่อตอนนี้เสาเราตรงแล้วนะครับ อยู่ที่ 90 องศา เราก็เอาจานมาใส่ได้เลย แล้วก็เดินสายนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่ามันจะมีสัญญาณหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมไปเอาจานมาใส่ก่อน เอาจานไปใส่ ลองดูก่อนว่ามันจะมีสัญญาณไหม ก่อนหน้านั้นมันก็มีสัญญาณ แต่ว่า 1 ชั่วโมงก็ขึ้นคำว่าไม่มีสัญญาณ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็ขึ้นคำว่าไม่มีสัญญาณ ผมก็เลยมีความจำเป็นต้องย้ายสถานที่ติดตั้งใหม่ เพราะสถานที่เดิมนั้นมีต้นไม้เยอะ จะบดบังสัญญาณ เดี๋ยวผมเอาขึ้นไปใส่ก่อนนะ พอเราเอาหัวจานขึ้นไปใส่เรียบร้อย แล้วก็ใส่สาย แล้วก็เดินสายเรียบร้อย ทีนี้เราก็หันหัวจานให้เหมือนชาวบ้านเขา ให้เหมือนอย่างตัวอย่างนี้ แล้วก็ไปเช็คสัญญาณดูว่าจะมีหรือไม่นะครับ ผมขอหมุนก่อน หมุนให้เหมือนชาวบ้านเขา เอาหมุนมา ทางทิศตะวันตก มานี่แหละครับ ก็จะล็อกสักหน่อยนึงแล้วก็ใส่สายนะ เดี๋ยวเราไปลองดูสัญญาณกันว่ามีหรือเปล่านะครับ นี่แหละ ผมก็จะเอาสายพวกนี้แหละ เอามาตรวจเช็คดูก่อนว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า เพราะสายเดิมมันก็เต็มทีแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อสายกันก่อน ในหัวในหางเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนะครับ นี่นะครับ ได้หัวแล้ว เป็นสนิมนิดหน่อยนะ แต่พวกนี้เป็นสนิมไม่กลัวนะ เพราะมันเป็นไม่ใช่เหล็ก เป็นอลูมิเนียม สนิมทำอะไรไม่ได้ บอลโลกกำลังจะมานะครับ ก็ต้องเตรียมสัญญาณภาพให้มันพร้อม ติดดับติดดับอยู่เรื่อย ตอนนี้ก็เริ่มมั่นใจขึ้นมาอยู่สองอย่าง คือย้ายตำแหน่งกับสองเปลี่ยนสาย แต่เป็นสายมือสองนะครับ ตำแหน่งก็เหมือนชาวบ้านเลยนะครับ อันด้านซ้ายผมติดใหม่นะครับ อันด้านขวาปกติ เดี๋ยวผมจะไปเสียบสายก่อนนะ นี่ครับ ได้สายมือสองมานะครับ ขุดมาจากซากปรักหักพัง แล้วก็ทำความสะอาดทองแดง แล้วก็ใส่ยางกันน้ำไป ยางกันน้ำนี่อันใหม่นะครับ มันมาพร้อมกับหัว ผมเปลี่ยนหัวจานไปแล้วมันยังใช้ไม่ได้ ก็เลยย้ายตำแหน่งจานดาวเทียมดู เดี๋ยวขึ้นไปใส่เลยนะครับ แต่สายมือสองนะ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอาสายมือสองครับ ใส่เข้าไปในหัวจานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการเดินสายนะครับ เก็บรายละเอียดเล็กน้อยๆครับ แต่ผมยังไม่ได้ขันให้จานมันตึงครับ มันยังบิดซ้ายบิดขวาได้อยู่นะครับ เพื่อผมจะหาสัญญาณนะครับ นี่บิดซ้ายบิดขวาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองเลยนะครับ แล้วเราก็เอาปลายสายนี่ผมยังไม่ได้เดินแบบละเอียดนะ แค่พื้นๆก่อน ตอนนี้ผมเสียบสายเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาลองลุ้นกันว่ามันจะมีสัญญาณหรือไม่ ไม่มีสัญญาณ กด info นะครับ กดปุ่ม info สัญญาณยังเป็นศูนย์นะครับ ผมต้องไปขยับซ้ายขยับขวาก่อนนะ ตอนนี้สัญญาณเริ่มจะมีแล้วนะครับ ความแรงสัญญาณนั้นอยู่ที่ 27 นะครับ คุณภาพยังใช้ไม่ได้นะครับ ยังอยู่ที่ 1% ผมต้องไปขยับหน้าจานก่อนนะครับ ก็จะขยับหน้าจานซ้ายและขวา ผมจะขยับไปทางซ้ายก่อนนะครับ ปึ๊บ ติดยัง ซ้ายอีกหน่อยหนึ่ง
ตะโกน ตะโกนแรงๆ หน่อยไม่ได้ยิน
ติดยัง มียัง
16% นะ มันยังน้อย
ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะครับ บันทึกหน้าจอวิดีโอนะครับ โดยการโทรผ่านไลน์นะครับ แล้วก็ให้คนที่อยู่ในบ้านนะครับ เอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงครับ ไปส่องที่หน้าจอทีวีนะครับ แล้วผมก็อยู่หน้าจานครับ เพื่อเป็นการปรับสัญญาณนะครับ ผมจะขยับจานไปมานะครับ ปกติแล้วตะโกนหากันมันจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับ อยู่ข้างนอกคนหนึ่ง อยู่ข้างในคนหนึ่ง เวลาผมขยับแล้วจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีนี้นะครับ ในการโทรไลน์แล้วก็อัดหน้าจอนะครับ แล้วก็ขยับหา แล้วผมก็มองอยู่ในกล้องมือถือนะครับ ผมมองอยู่ในมือถือนะครับ จะได้เห็นสัญญาณนะครับ ก็สรุปว่าสัญญาณยังไม่มีนะครับ ผมขยับซ้ายขยับขวาก็ยังไม่มีสัญญาณนะครับ ส่วนอีกคนนึงเขาก็เอามือถือนั้นไปจ่ออยู่หน้าจอทีวีนะครับ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ มืดครับ ตั้งแต่เที่ยงยันมืดยังใช้ไม่ได้นะครับ ต้องทำเปลี่ยนแผนใหม่ เอามาตั้งไว้ข้างล่าง แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณอีก Info 0% หมุนหน้าจาน หมุนหน้าจานก่อน ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยตั้งแต่เที่ยงละ หมุนก่อนนะ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้ปรับหน้าจานได้ระดับหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูแรงดันสัญญาณกัน นี่ครับ หลังจากที่ไม่มีสัญญาณเป็นเวลานานนะครับ ตอนนี้สัญญาณของผมก็อยู่ที่ 93 และ 91% นะครับ ภาพและเสียงก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วผมก็จะไปล็อกหน้าจานอีกทีครับ ขันให้ตึงแล้วก็เอาทีวีไปไว้ในห้องนะครับ ก็จะจบเสร็จสิ้นนะครับ ในการติดตั้งจานดาวเทียมนะครับ เอาไว้ดูบอลโลกนะครับ เปิดไฟก่อน ตอนนี้มืดแล้วเนี่ย ทำงานที่สูงเลยนะ ผมละกลัวก็กลัว แต่ผมปรับหน้าจานอย่างนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็ล็อกเลยนะครับ ถ้าสัญญาณมาแบบนี้นะครับ 90 ขึ้นนะครับ ล็อกได้เลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ เอาให้ตึงนะครับ ดูโจ๊กเกษตรยนต์แล้วทุกอย่างง่ายหมดนะครับ เพราะเรื่องยากๆนั้น โจ๊กเกษตรยนต์ไม่ทำให้ดูนะครับ เอาตัวซ้ายนะครับ ทำหนึ่งมืออีกมือขันนะครับ ทีนี้เราก็ได้ดูบอลโลกหนำใจแล้วนะครับ ดูใน YouTube นี่มันง่ายง่ายๆนะเพื่อนๆ แต่พอเรามาทำเองโอ้โห วันก็คืน คืนก็วันนะ ผมบอกไว้เลยนะ ไม่ง่ายเสมอไปนะครับ ใน YouTube ที่มันง่ายๆ เขาเซตไว้หมดแล้วนะครับ แต่เจอหน้างานจริงๆนี่ บอกไว้เลย คือหอบนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ล็อกหน้าจานเรียบร้อยนะครับ พอก็ตอนนี้ผมก็ล็อกน็อตเรียบร้อยนะครับ ทั้งสี่ตัวนะครับ เพื่อความชัวร์ครับ ย้ำอีกทีนะครับ เอาให้ตึงนะครับ โอเคนะครับ ได้แล้วครับ ก็ได้ล็อกเรียบร้อย เก็บรายละเอียดเรียบร้อย ทีนี้เราก็ลงมาดูสัญญาณภาพกันอีกทีนะครับ นี่ สัญญาณภาพมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ความแรงของสัญญาณนะครับ 93 นะครับ แล้วก็คุณภาพของสัญญาณนะครับ 92 93 นะครับ ใกล้เคียงกันครับ 90 ถึง 93 นะครับ คุณภาพสัญญาณ ถ้าแบบนี้ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ ย้ายทุกอย่างเข้ามาที่เดิม แล้วก็ทดสอบอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจบงาน ดูโจ๊กเกษตรยนต์แล้วทุกอย่างง่ายหมด เพราะเรื่องยากๆโจ๊กเกษตรยนต์ไม่ทำให้ดู ขัน เสียบปลั๊ก ปลั๊กอยู่ไหนหมดเนี่ย เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ ปลั๊กไหนวะ ปลั๊กไม่เจอ เสียบปลั๊กอีก เอา เปิดสวิตช์ เรามาลุ้นกันครับว่าจะมีสัญญาณหรือไม่ ภาพสั่นๆนะครับ สัญญาณรบกวนกล้องโทรศัพท์มือถือ กรุณารอสักครู่
ของข้าวมันจะหอมของใกล้เคียงกันค่ะ
นี่ติดแล้วครับผม
แล้วก็จะมีพริกแกง spicy crab ใส่
ทีนี้ติดแล้วเราก็มาเช็คสัญญาณอีกทีนึงว่า มีแรงดันเท่าไหร่ นี่ 90 ขึ้นนะครับ ความแรงสัญญาณ 91 คุณภาพสัญญาณ 88 89 ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้โจ๊กเกษตรยนต์ก็ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ